สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมนายราชาอุปมาอ่ำครับ เลขที่สิบสาม
ดิฉันนางสาวสวิดาพวงโพค่ะ เลขที่สามสิบเก้าค่ะ
ดิฉันนางสาวภัทธิรา พงษ์อิ่มเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ดิฉันนางสาววิชยาพร คอสะบัว เลขที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ
ผมนายธรรมพลเสตนันท์เลขที่สิบเอ็ดครับ
วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอเรื่องจดหมายเหตุวันวลิตครับ ประชุมพงศาวดารภาคที่ เจ็ดสิบเก้า จดหมายเหตุวันวลิต เป็นหนังสือที่จัดขึ้นโดยกรมศิลปากร และถือเป็นหนึ่งในเอกสารประวัติศาสตร์สำคัญที่ให้มุมมองจากชาวต่างชาติ ซึ่งเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ต้นฉบับของหนังสือนี้เขียนขึ้นโดยเจเรเมียส ฟานวลีต พ่อค้าและเจ้าหน้าที่ของบริษัทอินเดียตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ ซึ่งพำนักอยู่ในกรุงศรีอยุธยาในช่วงปีพศ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม เขาเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในความสัมพันธ์ด้านการค้าระหว่างไทยกับฮอลันดา ในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม และสมเด็จพระเจ้าปราสาททองครับ
จดหมายเหตุฉบับนี้เป็นบันทึกของฟานวลิตที่เขียนขึ้นในปีคศหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด มีเนื้อหาครอบคลุมถึงเหตุการณ์สำคัญในราชสำนักกรุงศรีอยุธยา เช่น การเปลี่ยนแผ่นดินจากรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมสู่ สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง การชิงราชสมบัติ การรัฐประหาร การประหารชีวิตขุนนาง และสภาพสังคมบ้านเมืองในยุคนั้น จุดเด่นของเอกสารนี้คือการที่ผู้เขียนเป็นชาวต่างชาติ จึงมองเห็นเหตุการณ์จากมุมมองที่ต่างออกไป จากพงจากพงศาวดารไทยดั้งเดิม ซึ่งมักมีอดีตเอ้ยซึ่งมักมีอคติในเชิงขั้วอำนาจหรือศาสนา
ยังจดหมายเหตุวันวลิตเคยมีการเปลี่ยนแปลงเป็นภาษาฝรั่งเศส และต่อมาแปลเป็นภาษาอังกฤษโดยมันไดเจ้าของหนังสือพิมพ์ไทม์แบงคอกไทม์ก่อนที่จะมีการแปลเป็นภาษาไทยในปี พศ สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยนางสาวนันทาสุตกุล และตรวจสอบโดยนางชูศรีสวัสดิสงสวัสดิสงคราม การจัดพิมพ์ฉบับภาษาไทยนี้ถูกนำมาเผยแพร่ในฐานะภาคที่ เจ็ดสิบเก้า ของชุดประชุมพงศาวดาร ซึ่งกรมศิลปากร เป็นผู้รวบรวมและเผยแพร่ และพิมพ์ขอไปครับ และพิมพ์เผยแพร่ในโอกาสพระราชทานเพลิงศพนายสงัดจันจันทาภัยในปีเดียวกัน
เนื้อหาภายในเล่มมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อย หน้า เป็นรูปแบบคำบรรยายสไตล์จดหมายเหตุ ซึ่งมีการเล่าเรื่องราวอย่างเป็นลำดับ เห็นภาพบรรยากาศทางการเมือง การปกครอง และวัฒนธรรมในกรุงศรีอยุธยาได้อย่างมีชีวิตชีวา ทั้งยังให้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวบุคคล เหตุการณ์ และทั้งทัศนคติของชนชั้นปกครองในยุคนั้น เอกสารฉบับนี้จึงถูกนำมาใช้อ้างอิงอย่างกว้างขวางในงานวิชาการด้านประวัติศาสตร์ การเมือง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในสมัยโบราณ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ก็กลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณ
ไป let's go.